กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับซองชะนีป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
ยกงามๆยกงามๆให้
ไป
สวัสดีพี่น้องเด้อที่เขาเที่ยงน้ำกันได้
ป้าลุงเบิ่ง ยกงามๆยกงามๆ
กัดเพียง
นางอันไหนสบายดีไหมลูกสบายดีปะลุง
เบิ่งเออ
พี่น้องเมื่อนี้เรากินข้าวกับตำกล้วยพี่น้องเอ้ย
ทุก
ตำกล้วยทานี เพราะว่าอัน กินกบกินหยังกับเบื่อกินแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยมาลองกินตำกล้วยตานี
อาจจะเป็นกบหรือว่าท่านี้
แซ่บพี่น้องเอ้ยสนี่ก็เลย
ว่าท่านี้ค่ะ
หมดจอมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆรัวๆพี่น้องเอ้ย
ตำกล้วยเด้อป้าลุงเด้อ
บรรยากาศยามถึงเที่ยงพี่น้องยามถึงเที่ยง ที่ว่าขาวๆอยู่ข้างนอกนะคือว่าแดดนะพี่น้องแดดแห้งๆมันไม่ใช่บ่วงค่ะ บ่วง
ได้มีสื่ออยู่
สื่ออยู่วะ
หมวงเนยได้มีสื่อเนย
อืมอืม
ระวังไก่นะลูก
ว่ามัน
มาจับตำกล้วย
เยี่ยมเนาะ
มากินมา อันนี้อัน
คือมีน้ำนะ
น้ำกล้วย
วันนี้เฮากะ บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย บ้านบ่าวต่ายก็บ่ได้ไปเพราะว่าเมื่อวานเฮาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไป เพราะว่าคันสิไปคุมื้อก็มันไกลพี่น้องเอ้ยบ้านบ่าวต่ายบ่ได้ใกล้ได้กับบ้านเฮา ประมาณจักหลักพอ
30ปลายจ้ะ
ตอนที่ไปอยู่
30 ปลายหลักเนาะ
เดี๋ยว ทำไปปันสองพอใช่ไหม
เครื่องต่อเครื่องกับสว่างนี่ครับ
เพิ่ม
เอาไป
ทำไปแล้วอ่ะน้าพอบ้านแล้วนะตลาดดงเนาะพอแม่ง 35
แม่เครื่องต่อเครื่อง
ตาไปลงไป <coughs> ได้8 โล
อืม
เล็ดลัก ตอนเช้าก็รัก <coughs> แต่บ้านเอาไป บ้านนะหาไปดูฮอดบ่หาโล
ฮะ
เป็นอะไร
ประมาณ30ปลายก็รักแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางมันก็บ่ได้ดีปานใดเนาะมีแต
<coughs> ทางแดง
่หลุม ทางแดงแล้วมีแต่หลุมพี่น้องเอ้ย การไปการมาก็สิลำบากหน่อยจักหน่อย เพราะว่าอัน แม่บ่าวต่ายก็ ที่พี่น้องว่ามี FC ท่านหนึ่งว่า แบบว่าสนี่เอาแบบว่าผ้าห่มเพิ่นนะพี่น้องแต่ว่ามันขาดเอามาโซ่เอามาโซ่เนาะ ก็แบบว่า
ไปมาน้ำนะ
เอามาให้พี่น้องเบิงให้พี่น้องเบิงซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย เนื้อหาก็บ่ได้มีหยังดอกคือว่าเพิ่นก็พอใจที่จะให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่า
อย่าบังอย่าบัง นั่งลง
เพิ่นบ่มีพี่น้องเอ้ย
ประเด็กพอดี
เพิ่นบ่มี
ต้องใช้ประเด็กดำ
เพิ่นก็เลยอยากให้พี่น้องน่ะได้เห็นความเป็นจริงเนาะ
ฝากคุณผู้ชม
ก็บ่ได้ว่าแบบว่าอยากเอามาประจานหรืออิหยังดอกพี่น้องเอ้ยก็ถ้าคิดแบบนั้นก็ขอโทษหลายๆเด้อเพราะเฮาก็บ่ได้ตั้งใจแบบนั้นเนาะความคิดความอ่านเฮาก็มีแต่ว่า เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน FC ได้เบิ่งนำกันเพราะว่าซันนี่ก็เห็นครั้งแรกคือกัน เห็นอันแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหั่นแหละซันนี่ก็บ่เคยได้เห็นจักเทื่อว่าผ้าห่มเพิ่นเป็นแนวใดนะเนาะ ก็ถ้าคิดแบบบวกคือว่า ฉันคิดลบแล้วก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็ให้เบิ่งคือกันเพิ่นก็บริสุทธิ์ใจอยากให้เบิ่งเนาะการเป็นอยู่เพิ่น
เรื่องจริงของจริงเพิ่น
อย่ามาพี่บางปลาลุงอย่ามา อืม
คือบ่าวตายแล้วก็แม่เพิ่นก็เต็มใจให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เต็มใจให้เอาอันออกมาให้เบิ่ง
โอ้โหไอ้ยังกูบ่โยนทางว่ะ
โอ้โหยังนะ
ไอ้ยังอย่างห่วยไดโนเสาร์ได้
อืม
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เห็นบ่
ฮะอะไรนะก็
ไว้
ควาย
ไว <laughs> แล้วคือหูเนาะ
ควายไผ ควายไผ
คือบอกก็ได้ดูซ้อนบ่แม่นแล้ว
คนหูเฮ้ย
ของสาวซอนบ่ สาวซอนเนาะ
น้องอันน้องบิวก็อยากมาพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้มา
น่าบ่าวเพิ่นมามาจะมีไฟหนึ่งขาว
แปลว่า น้องบิวน้องลิง บ่าวใต้เนาะอยากมาเบิดมาดินเฮือนเฮา
อื
จะมาบ่ถูกคน
ม ก็บอกให้มาหรือเปล่าซะนี่
แบบว่าน้องบิวก็ไว้หนึ่งข้าวให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่กิน
อืม
ไว้อยู่หนึ่งข้าวให้แม่ใหญ่กินแล้วก็ เฮ็ดเวียกในเฮือนเนาะพอแม่ใหญ่เพิ่นก็บางที เฮ็ดเวียกซอยกันแล้วแล้วก็เพ้อแป๊บหนึ่งเพิ่นเลยลงไปตึกสะดุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยก็มาสู่ลูกสู่หลานกินเนาะ
อืม
แม่น
ก็บ่อยากซื้อเงินที่ว่าพี่น้องเอาให้เพิ่นก็อยากเฮ็ดเฮือนอย่างเดียวบ่อยากจกไปใส่อย่างอื่นแบบนี้นะ
เขาต้มไข่นะมันจะมี
น้องลิงก็อยากมา
แม่ มา ก็บ่ได้มาพี่น้อง หาเพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วพอแหละ
นี่นั่งนี่นั่งนี่
จังสิได้มาเล่น
อืมนั่งลง อืม
เออเอามา
เออ อืม
แม่ใหญ่จื้นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จื้นไปซักยาอัน วัคซีน อยู่พอละทางบ้านอันสิสว่างพอละพี่น้อง น้องนัดเพิ่นพาไป แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มา บ่ฮู้ว่าซักแล้วหรือว่ายังแนวใดเนาะ เพิ่นยังเล่นน้ำพี่น้ำน้องเพิ่นทางบ่แหละบ้านน้องแตะพุ่นละพี่น้องน้องแตะพุ่นละ
แม่น
ดิปลุง
เพิ่นยังเยี่ยมประดิษฐ์น้ำแม่ยายเขียวบ่
แม่ยังแม่ใหญ่เขียวอันไอเต้พุ่นแหละ
เที่ยวเสวย
แบบนานๆเพิ่นได้เมื่อลิ้นน้ำเทื่อหนึงเพิ่นก็เลยไปลิ้นพุ่น
โอเค
แล้วแต่พ่อใหญ่จ่อยกินอันตำอันกับเฮา ตำกล้วยตานี ป้าคายขาดมีพี่น้องสิเบิดล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เบิดแล้วพี่น้องอะ
วาย
สีมือแม่น้องเนี่ยก็แซ่บแซ่บ
ขนาดสวดจานนั่นนี่เนาะ บ่
อยากสมัครพี่น้องเอ้ย
จะเป็นเสื้อได้เว้ยเออบ่แม่นเนาะ
อันนี้ เป็นใบอะนะใบบักหุ่ง เอามากินกับ ผักนางเลิศ
ก็ไม่แก้ฮะอืม อืม
แซ่บเนาะ พอห้ามไปกินแต่หึง เอามือไปใส่เลย
นายกินหมักกิน
เอิ้นพ่อได้ไหมใช้พ่อดิ ฮะลืมแล้ว เขาบ่ได้อยู่นำแต่หึงแล้วเพิ่นลืมแล้ว
อ่า มันเรื่องอะไรเนี่ยพยายามจะแก้หาน้อย รู้ตัวมันสูง
บ่แม่นมันกินง่ายเลยกินนางพอ
มันหน่อย
ลองกินใบอ่อนๆมันยังบ่ขม
เนาะอันคือสูงกว่าหมู่
เอาตัวใหญ่
ใบแก่นขม
ง่ายๆเนาะ
อืม
โอ้ยหมด <coughs> ของเนาะ
เป็นซื่อ
เอิ้นไผร้อย
เอิ้นเพิ่น
พ่อ
ลูกพอมากินข้าวไปลงไปดึงมาไป
ยังอยู่แล้วอยู่โขก
ไป
ว่าจงไว้น้องหนักมันบ่มา
ไปนำพอมากินข้าวเลย กินข้าวอยู่ด้วย นั่นนั่นนั่น
น้องอันเนยเพิ่นไปเอิ้นพ่อมากินข้าว
นั่น
แล่นแล่น
เพิ่นเห็นซุมเฮากินเบิดปลาพ่อเพิ่น
ย่างมั่งไปแล้ว เนยตีเลยเนย
เมื่อไปกับพระ
ตีอะไร
<laughs> มาเมื่อพระเลย
ตีอะไรบ่ติดเจ้าไปกระทิมมักทินแล้วก็พระแล้ว
พี่น้องมื้อนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าด้วยเด้อพี่น้อง
กินข้าวกินข้าว ไปกินข้าวไป
พบกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายด
กินข้าวี บอกพอกินข้าว บอกพอกินข้าว